ห้องน้ำห้องน้ำได้
บอกว่าปูเนาะ
เราต้องอยู่หลังลุงเลยเนาะ
เอออยู่หลังลุงนี่
แม่ไป
กับบ่มีปูเลยตอน
ใช่ทำอยู่หลังเดี๋ยวพอดีมันมาจากวัดพอดี
มันไม่ได้
ตอนแรกพาหลานมาก็ได้ พาว่างไปที่สี่มีแต่พาว่าง
มาอีกมือกันเลย
หมอว่าโอ้ยไป ไปจังหมู
ปูเขารู้ไว้ก่อน
ดึงกระดูก
อยากเล่าเอออยากเล่า
อยากเล่าตัว
ปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อ แม่แล้วก็ญาติพี่น้อง ท่านนะครับปีใหม่ไทยวันที่ 13 เมษายนปีมะยา 2567ก็ขอให้พ่อ กับแม่แล้วก็ พี่น้องทุกท่านนะครับมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์
ย่าถือดูเด้อ อันนั้นโหนไอ้นี่
ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยอันนี้ก็เย็นเนี่ยบ้านนี้อันนั้นโอ้ยอย่าใส่พี่ลืมพี่หลับไปไหม
น้ำแข็ง
กินเนาะน้ำกินในกระติกแล้ว
อ่ะเนาะ
กินเนาะ
น้ำพอดีด้วย
สุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่ดีมีแห้งเลยค่ะ จ้ะ ขอให้ปู่ของนะคะหายดี
สุขภาพดีแข็งแรง
เบอร์เลย300
เย็นเย็นเย็นบ่ปูเย็นบ่ เย็นบ่ เย็นบ่
เย็นแล้วอาบน้ำ
ไอ้เนาลูกหลานมาดีแล้วบัดนี้ ดีแล้วนี่หันกระย่องแล้วนี่ข้องกระยันหันกระย่องแล้วบัดนี้ ดีดคือหมานี่แหละต้องจึงเดินลูกใด เอาดีแล้วบัดนี้
ไปใส่ง่ายเราไม่ได้พลาด
มาไปใช้งาน มาไปใช้งานเดี๋ยวมันยังพา ไปใช้ได้พยาบาลประจำตัวแล้ว
เออ
เออเป็นพยาบาลประจำตัวเป็นประจำตำแหน่งแล้ว ได้ตำแหน่งแล้ว
เออ
ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยพาน่ะ
แมน ย่าถอดมาย่าถอดเลยจ้ะ มันห้อน
ไปไหนจะน้อยว่างแล้วได้แน่นะ
แล้วเราก็หายไง
พอมากินปลานี่แล้วโอ๊ยพอมาตื่นนี่แล้วเนาะบ้าน เอ้ยนึกเสียน้ำคนเดียว
แล้วเราก็ดี เดี๋ยวเราก็ดี
จะว่ากินบ่ได้แล้วหมอเรียกว่าปลาเนี่ยว่า
ว้ายมัน
มันสิจำกันปลาสบายงัว เพื่อว่าอย่างนั้นโอ้ยเบิดแล้วเขามา
เมื่อแล้วบ่
เอาร้านร้านร้าน
รถยากิน
จนว่าเบิดจนว่าปลา
ไม่ล่ะ
แต่ว่า
ล้างน้ำ รดน้ำดำหัวพลักผู้ใหญ่ไปลูกไป ไปแก้วนึง ไป มามามา
ไม่มา
สาว
อะไร
สาว แค่เพื่อใหญ่เลย
บ้านนี้ที่ให้เราไปนั่นอยู่สมบัติ
เบ้ เบ้เอ้ยหลานมาหน่อย เอา
เชื่อมต่อแล้วโอเคต่อแล้ว
เป็นตั้งหัวเด็ก
อันนี้ลูกสาว สาวคนโต
เจ้าอันนี้เที่ยว
เบี้ยวพี่สาวคนโต
ก็เป็นภาพที่อบอุ่นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเขาเรียกว่ารดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่นะลุงช่างก็แวะมาจาก การทอดพระป่านะคะ ที่วัดวังเยี่ยมนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้แวะมานะคะ วันนี้ นะคะ แอดชิดมาแอดชิด
ขายของน้ำแม่ตู่อยู่
<laughs> อุ้ยคนรอรถหลังบนนี่
บ้านนาสนานตำบลหยัง
โอ้ยคนรอรถหลังด้วยนี่ย่า คนรอรถหลังนี่
โอ้ยรถน้ำหลัง
เออ คนรอรถหลังเว้ย
เอ้ยตำบลยังบนอยู่แถวคันหน้านี่นะ อยู่แก่ภาษาที่ยัง
ตำบลสูงนั่นบ่
จากตำบลใด
เบอร์โทรไอเนียนเบอร์เลย
มาลานแล้วเว้ย
เบอร์โทรอยากพี่น้อง
ได้กันที่อยู่กันอยู่
จำผู้ไหนที่ผู้นั้นว่าเวลา
เลือกเหรอเลือก ไอ้ไหนไหนไหน
เบอร์นี้ก็ไปแล้ว
เจอน้อง
ครับตำบลไหน
เราอยากเจอน้องเราแม่น้อง
แม่เคาะแรงๆเลยแม่ <laughs> ก็ หมดแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นภาพอบอุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้ำน้ำของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ
บ้านนาสนานตำบลหยัง
นี่นะคะญาติพี่น้องนะก็มานะคะ หลานๆนะคะ สุดสำคัญที่สุดคือคุณแม่จินตนานะคะ มารดน้ำดำหัวด้วยนะคะ
จังไดแล้วลูกเป็นจังไดอันนี้
แม่ยิ้มเลยนะคะ ยาพาก็ดีใจนะ
ปั๊บกูเกิลไปสวัสดีครับปั๊บกูเกิลไป
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝาก เป็นกำลังใจให้กับลุงช่างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ